สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของสวนดอกไม้บ้านพ่อกับแม่นะคะ ที่นี่พิกัดอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เราเป็นสวนฤาษีผสมนะคะ ที่ ปลูกต้นพันธุ์ฤาษีผสมเพื่อที่จะตัดกิ่งจำหน่ายให้กับลูกค้านะคะ มีบริการจัดส่งทั่วไทย แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ เมย์ลงมาตัดกิ่งให้ลูกค้าเนาะแล้วก็ เห็น ไม้ อินโดนะคะ ที่ น้องเป็นไม้นำเข้าเป็นฤาษีผสมเป็นพันธุ์นำเข้าที่เอามาจากอินโดนีเซียนะคะ น้องมีชื่อว่า ผ้าไหมอินโดนะคะ ผ้าไหมอินโดตอนนี้กำลังสวยเลยนะคะ ตอนนี้กำลังสวยเลยนะคะกำลังแตกพุ่มเลยเมย์ก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวทำคลิปอัปเดตดีกว่านะคะ ผ้าไหมอินโดนะคะลักษณะเขาจะเป็นทรงพุ่ม ให้กิ่งเยอะมากนะคะ ตอนนี้อาจจะบอกว่ากิ่งที่เห็นนี้เป็นกิ่งรุ่นที่2แล้วนะคะ ซึ่ง แตกกิ่งมากกว่าเดิม นะคะ เดี๋ยวไม่ให้ดูรอยตัด นี่นะคะ คือเนี่ยค่ะ พิสูจน์ว่าผ่านการตัดมา <laughs> อย่างหนักหน่วงแล้วนะคะ แต่ว่าน้องค่อนข้างทนเลยค่ะ สีนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเข้ากันได้ดีกับสภาพแวดล้อมของเมืองไทย ตัดไปปุ๊บนะคะ กิ่งรองโตขึ้นมาเป็นพุ่มเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ กำลังสวยเลยค่ะ ท่านที่ สนใจนะคะอยาก ได้ไม้ใหม่นะคะ ไม้ใหม่ๆ ถือว่าเป็นไม้ใหม่ของปีนี้นะคะ แล้วก็มีความทนนะคะ คือทนมากๆคราวนี้เพราะว่าไม่ว่ากิ่งจะเอาไปไม่เอาไปชำไว้ที่ไหนน้องรอดนะคะ รอดทุกกิ่งเลยนะคะ นี่นะคะ ดูค่ะ ผ้าไหมอินโดนะคะ อันนี้เป็นไม้นำเข้าจากอินโดนีเซียนะคะ เชื่อว่า ไม่สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ เป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ กิ่งละ60 บาทค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ แอดไลน์หาเมย์ได้เหมือนเดิมนะคะ หรือว่า จะโทรมาสั่งก็ได้นะคะ เมย์ทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ วันนี้แดดค่อนข้างแรง เนี่ยค่ะ เห็นแดดไหมคะ แดดค่อนข้างแรงเลยนะคะ นี่อะแล้วก็เดี๋ยวเมย์ต้องไปตัดกิ่งต่อแล้วค่ะ นี่ได้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งมา วันนี้ลูกค้าสั่ง ลายไทยนะคะ มีไม้นอกมี จระเข้ใหญ่นะคะ มีพิงค์ไลจิ นะคะ ท่านไหนสนใจกิ่งนะคะ ตอนนี้มีแบ่งแล้วนะคะ ช่วงนั้นหมดไปช่วงหนึ่งเนาะ กิ่งละ60 บาทนะคะ โทรหากันเลยได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ